สวัสดีครับและนี่คือตัวอย่าง Squid Game เล่นลุ้นตายซีซั่น 3 teaser มาแล้วครับ 1 2 3เฮ้ยมันต่อเนื่องจากซีซั่น 2 เลยนี่หว่า ศพใครเนี่ย เฮ้ย เอ้าจีฮุนไปอยู่ในโรงได้ไง โดนส่งกลับมาสิ ว้ายแล้วก็ต้องไปเล่นเกมต่อว่ะโอ้ยแล้วเกมใหม่ๆด้วย เฮ้ยเหมือนแม่ลูกจะทะเลาะกันอีกแล้ว สรุปก็เรื่องราวต่อมาเลยนะเนี่ย เฮ้ยมีคนใหญ่คนโต เฮ้ยอยากดู เฮ้ยมีเสียงลูกด้วยโอ้โหแม่เด็กคนนั้น ที่ท้องเข้ามาจะคลอดเหรอเนี่ย โอ้โหแค่ teaser ก็ทำเอาแบบเย้ายวนแล้วก็น่าดูมากๆนะครับสำหรับ Squid Game Season 3 ที่กำลังจะเข้าฉาย 27 มิถุนายนนี้นะครับอ่ะเท่าที่ดูใน teaser ตัวอย่างสั้นๆนี้ ได้เห็นอะไรบ้างนะครับเอาแบบเผินๆนะ ผมได้เห็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องจากซีซั่น 2 เลยนะ แล้วก็ดูแล้วพระเอกเนี่ยถูกส่งกลับมาให้อยู่ในกลุ่มในก๊วนที่รอดชีวิตแล้วก็ให้เล่นเกมต่อครับ ให้เล่นเกมต่อให้จบซึ่งตรงนี้น่าจะแบบผิดแปลกจากข่าวที่ก่อนหน้านี้ที่มีโผล่มานะครับว่าซีซั่น 3 เนี่ย เหมือนจะ time skip ไปเล่นเหตุการณ์ในอนาคตหลังจากซีซั่น 2 ไม่ใช่เว้ยเฮ้ยแต่ก็ยังไม่แน่นะเราได้เห็นแค่ตัวอย่างนิดๆหน่อยๆเท่านั้นไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงยังจับทางไม่ได้จะเป็นแบบในข่าวลือที่บอกไหมเห็นว่าจะ time skip ไปข้างหน้าเลยแต่มันก็จะไม่สนุกกันดีเนาะมันต้องมาเล่นเกมต่อให้จบดิวะ ยังไงก็แล้วแต่รอดูแล้วกันนะครับแล้วเกมแม่งมีแต่เกมใหม่ๆดูแล้วน่าจะเล่นกับจิตใจมากๆเลยนะซีซั่น 2 เนี่ย ที่แบบว่ายังเน้นฮาๆเน้นอะไรอยู่ซีซั่น 3 มาแน่เกมเข้มแน่ดูแล้วนะครับ มีประเด็นมีแม่กับลูกมาอีกแล้วเห็นไหมเมื่อกี้แป๊บๆนะครับรอดูครับเดี๋ยวยังไงนัดดูพร้อมกันนะที่ช่องอคติหนังนะ YouTube กดติดตามมาไว้ด้วยนะครับไลฟ์สดทุกตอนรีวิวทุกตอนคุยกันสนุกแน่ครับเรื่องนี้เจอกันครับ